เปิดตัวแล้วนะครับ กับมือถือที่สามารถเปลี่ยนสี body ได้เองในงบไม่ถึง 10,000 บาท กับ CMF PHONE1 นะครับ by Nothing ซึ่งเป็นแบรนด์ลูกแบรนด์ใหม่นะครับจาก Nothing ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษเขาทำตัว CMF มานะครับให้หลายคนจับต้องง่ายขึ้น แต่ยังมีความ hype นะครับความ unique เหมือน Nothing Phone อยู่ งานออกแบบดีเลยนะครับ ความเจ๋งคือสามารถถอดเปลี่ยนสี body ตัวเครื่องได้ วันนี้อยากใช้สีส้มนะครับอีกวันอยากใช้สีน้ำเงินเนี่ยก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลย และความเจ๋งของเขาอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ Nothing Lock กลมๆตรงนี้นะสามารถใช้กับอุปกรณ์เสริม CMF ได้หมดเลย ทั้งสายห้อยคอนะครับการ์ดเคสหรือว่า stand ตั้งมือถือก็ได้ ตัวถาดซิมเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับเพิ่มได้ถึง2เทราไบต์ให้หน้าจอเป็น Super AMOLED นะครับ 6.67 นิ้ว อัตรา refresh rate ที่ 120 Hz นะครับ และกล้องหลัก Sony 50 ล้านพิกเซล พร้อมระยะ 2x นะครับ ซูมแบบไม่เสียรายละเอียด และถ่ายวิดีโอได้ที่ 4K 30 frame rate นะครับ และตัวกล้องหน้าจะให้ความละเอียดที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ตัว CMF PHONE1 นะครับ จะมากับชิปเซ็ต Dimensity 7300 นะครับ แรม8บวก8 ROM มีให้เลือกทั้ง 128 กิกและ 256 กิกนะครับ ตัวนี้รันบน Android 14 นะครับ ซ้อนทับด้วย Nothing OS 2.6 ที่หน้าตา UI สไตล์ Nothing สุดๆ เลยนะครับ และใน box set เนี่ยเขาก็มี CMF Watch Pro 2 นาฬิกาที่สามารถเปลี่ยนสายและวงแหวนหน้าปัดได้นะครับ ดีไซน์คือโคตรสวย บอกเลยว่าเรียบหรูดูแพงนะครับ หน้าจออยู่ที่ 1.32 นิ้วนะ AMOLED Display Refresh rate อยู่ที่ 60 Hz นะครับ touch screen ลื่นมาก ฟังก์ชันออกกำลังกายสุขภาพเนี่ยก็อัดมาให้ครบนะครับ และที่เปิดตัวมาพร้อมกันนะครับ คือ CMF Buds Pro 2 หูฟัง wireless ทรง in-ear นะครับ ที่รับรองไฟล์เสียง Hi-Res และ LDAC ที่ฟังมานะครับ ชอบเลยคือ Ultra Bass 2.0 นะ เบสแบบตึบนะ แต่นุ่มเสียงโหดมาก โคตรคุณภาพนะ เสียงละเอียดมาก อันนี้เป็นหูฟังที่ดีตัวหนึ่งเลย และตรงเคสจะเป็น knob หมุนนะครับ กดเรียกฟังก์ชันหรือว่าหมุนปรับเพิ่มลดเสียงได้ ส่วนตัวชอบหมดเลยนะครับ ทั้งงานดีไซน์ การใช้ฟังก์ชันต่างๆ นะ งานออกแบบคือทำถึงมาก และทั้งหมดนี้นะครับจะเปิดขายช่วงเดือนสิงหาคมนะครับที่ Jmart เป็นที่แรก เตรียมตัวเก็บตังค์รอได้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้ามารีวิว gadget ของใช้ไอทีตัวไหนฝากกดติดตามช่อง EAZY Snap แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า